เฮ้ซิสเดือนนี้เมนมาได้ยังแช่มาก
ไม่รู้คุณพี่ร้านไข่แกเป็นอะไรเปล่าทำไมมินมาช้า
เฮ้อหายฉันยังไม่โตผลิตเอสโตรเจนยังไม่ได้รีบรอเดี๋ยวทำไมไม่ทักตั้งแต่เมื่อวาน
หรือแกท้อง
อีบ้าฉันนี่ไม่มีผัวอะแกนั่นแหละไว้ท้องหรือเปล่า
ปากเต่งตึงขนาดนี้เอาอะไรมาแก่ แกนั่นแหละเป็น พี ซี โอ เอส เปล่า
จะว่าฉันแน่นเหรอ
เลิกเถียงกันช่วงนี้พี่เครียดอ่านหนังสือสอบรอแป๊บนะสอบเสร็จส่งฮอร์โมนให้
คัน จำไว้เขาหน่อย
ยาดูดีๆนั่นกีตาร์มันตกขาวหรือเปล่า
อะไรตกข่าวอะไร ฉันไม่เคยตกข่าวอย่ะมันฉันอยู่ติดช่องสาม
ดมสิ
ฟุดฟิตฟุดฟิตดูเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่มีกลิ่นคาวป่ะ
วัด พี เอช สิ
สี่ เจ็ดแซบเวลาสลิหิไหม
ฉันยังไม่มีผัวอ่ะ
เออฉันว่าฉันรู้สาเหตุแล้วแหละ
นั่นอะไร
น้ำหอมฝนเลยได้สับเอาใส่อาโบสมา
ไหนบอกไม่มีผัวแล้วฉีดพจมานทำไม
มาเดี๋ยวอีกแกหัน
ไป
มีนา นอนหรือยังลูก
นอนแล้วเคลียร์
วันนี้เป็นไงมั่ง
เขาดีมากเลยแหละแกไอ้
ไม่ได้ป้องกันเหรอ
ไม่อะกินยาคุมยา
แต่แกเพิ่งเริ่มกินเม็ดแรกเมื่อวานเองนะ
มีนานอนหรือยังลูก
นั่นบทฉันยะมีนา
วันนี้ชื่อกีตาร์
กีตาร์นอนหรือยังลูก
นอนแล้ว กินยาคุมแล้ว กินมาได้สามเดือนแล้ว ไม่เคยลืม คนเหมือนเป๊ก
แล้วนั่นอะไร ทั้งยาทั้งสมุนไพรเยอะแยะเลย มันจะไปตีกันกับยาคุมหรือเปล่าน่ะ
กินไปก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ ตัวแม่จะแคร์ทำไม
แล้วประจำเดือนที่ออกมากระติบกระปอยช่วงกลางแผงเกิดจากอะไร